ให้พี่น้องนะคะที่จะมีเสรีภาพในการที่จะเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะ ทุกๆวันใจข้าต้องการ
ทุกวันใจข้าต้องการ สรรเสริญพระนามพระองค์ ทุกวันใจข้าต้องการ ประกาศดีแห่งความโปรดปรานของพระองค์
ข้าร้องตะโกน
ข้าร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก โดยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทยข้าร้องชื่นชมในความรักชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ไม่มีวันเปลี่ยนไป
ทุกๆวันใจข้าต้องการ
ทุกวันใจข้าต้องการ สรรเสริญพระนามพระองค์ ทุกวันใจข้าต้องการ ประกาศดีแห่งความโปรดปรานของพระองค์
ข้าร้องตะโกน
ข้าร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก โดยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทย ข้าร้องชื่นชมในความรักชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ไม่มีวันเปลี่ยนไป
พระองค์จะกลับมา
เราจะกลับมา เราอยู่เคียงข้างพระองค์ ข้าจะสรรเสริญพระองค์ ตลอดเป็นนิจนิรันดร์
ข้าร้องตะโกน
ข้าร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก โดยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทยข้าร้องชื่นชมในความรักชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ไม่มีวันเปลี่ยนไป ในที่ลึกลับ ในที่เงียบสงัด ณที่นั้นพระองค์ทรงอยู่ ในที่ลึกลับช่วงเวลาที่ข้ากำลังรอเฝ้าแต่พระองค์ ข้าอยากรู้จักพระ
ให้เราบอกกับพระเจ้าว่าเรารักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์ อยากได้ยินเสียงพระองค์ข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้าอยากรู้จักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์ ข้าอยากจะได้สัมผัสข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้ากำลังไขว่คว้า
กำลังไขว่คว้าไปในที่สูงสุด เพื่อข้าจะได้ รางวัล เดินต่อไป และจะก้าวไปไม่มีสิ่งใด ที่จะขวางได้ ข้าอยากรู้จักมากขึ้น
ข้าอยากรู้จักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์ อยากได้ยินเสียงพระองค์ ข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้าอยากรู้จักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์ ข้าอยากจะได้สัมผัสข้าอยากรู้จักพระ
ข้าอยากรู้จักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์ อยากได้ยินเสียงพระองค์ข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้าอยากรู้จักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์ ข้าอยากจะได้สัมผัสข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้าอยากรู้จักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์ อยากได้ยินเสียงพระองค์ข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้าอยากรู้จักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์ ข้าอยากจะได้สัมผัสข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้าอยากรู้จักพระ
ข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้าอยากรู้จักพระ
ข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ฮาเลลูยา เอเมน เราทั้งหลายอยากจะรู้จักพระเจ้าในเช้าวันนี้ เราทั้งหลายอยากจะที่สัมผัสพระองค์ในเช้าวันนี้ และขอพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเราท่ามกลางเราในสถานนมัสการในสถานที่แห่งนี้ด้วย และเราก็ขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วยเช่นกันพระองค์เจ้าค่ะ ที่พระเจ้าทรงรักเราทั้งหลาย พระเจ้าทรงมีความรักมั่นคงให้กับเรา ฉะนั้นในเช้าวันนี้ ดิฉันก็อยากจะอ่าน พระธรรมสดุดีบทที่ 36 ข้อ 5 ถึง 10 กล่าวไว้อย่างนี้ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ ความรักมั่นคงของพระองค์แผ่ไปถึงฟ้าสวรรค์ ความซื่อสัตย์ของพระองค์ไปถึงเมฆ ความชอบธรรมของพระองค์เหมือนภูเขาสูงตระหง่าน ความยุติธรรมของพระองค์เหมือนที่ลึกยิ่ง ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงช่วยทั้งมนุษย์และสัตว์ให้รอด ข้าแต่พระเจ้า ความรักมั่นคงของพระองค์ล้ำเลิศยิ่งนัก มนุษย์ทั้งหลายเข้าลี้ภัยอยู่ภายใต้ร่มปีกของพระองค์ พวกเขาอิ่มด้วยความอุดมสมบูรณ์แห่งพระนิเวศของพระองค์ และพระองค์ทรงให้เขาดื่มจากแม่น้ำแห่งความสุขเกษมของพระองค์ เพราะน้ำพุแห่งชีวิตอยู่กับพระองค์ เราเห็นความสว่างโดยความสว่างของพระองค์ ขอทรงให้ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่ด้วยไปแก่ผู้ที่รู้จักพระองค์ และความชอบธรรมของพระองค์แก่คนใจซื่อ พี่น้องคะเราไม่สามารถที่จะหยั่งรู้ถึงความรักของพระองค์ เพราะพระเจ้ามีความรักให้กับเรามากมายมหาศาล มีความรักให้กับเราเป็นนิจนิรันดร์กาล พระคุณของพระเจ้ามีในชีวิตเราเหลือล้น ในเช้าวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้พี่น้องทุกคนได้ซาบซึ้งถึงในความรักของพระองค์ร่วมกัน พระเจ้าทรงมีความรักมั่นคงให้กับเรา และเป็นความรักที่ไม่เคยหยุดยั้ง เราจะมอบบทเพลงนี้ถวายให้กับพระเจ้า เราจะร้องถึงความรักที่พระเจ้ามีให้กับเรา ฮาเลลูยา เราจะร้องความรักมั่นคง เราจะร้องบทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่เราจะ ทราบถึงน้ำพระทัยถึงความรักของพระเจ้าต่อชีวิตของเรา ความรักมั่นคง
ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคย พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ในทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง
ความรักมั่นคง
ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยัง อยู่ พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ในทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง
ใหม่ทุกเช้า
ในทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง
ใหม่ทุกเช้า
ในทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง
ใหม่ทุกเช้า
ในทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ความรักยิ่งใหญ่เรารับจากพระบิดา จิตใจสัมผัสความรักพระองค์ รักยึดมั่นเสม ไม่มีวันสูญสิ้น ความรักช่วยซับน้ำตา ข้าพระองค์
ความรักยิ่งใหญ่เรารับจากพระบิดา
ความรักยิ่งใหญ่เรารับจากพระบิดา จิตใจสัมผัสความรักพระองค์ รักยึดมั่นเสมอ ไม่มีวันสูญสิ้น ความรักช่วยซับน้ำตา ข้าพระองค์
เหตุเพราะสัมผัสความรัก
เหตุเพราะสัมผัสความรักพระบิดา ความรักยิ่งใหญ่รวมใจ ของเรา ความรักของพระเยซู อยู่เต็มหัวใจ ความรักซึ่งส่องสว่างแก่ประชา
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
ฮา เล ลู ยา ฮา เล ลูยา
ฮาเลลูยา
ฮา เล ลูยา ฮา เล
เหตุเพราะสัมผัสความรักพระบิดา
เหตุเพราะสัมผัสความรักพระบิดา ความรักยิ่งใหญ่รวมใจ ของเรา ความรักของพระเยซู อยู่เต็มหัวใจ ความรักซึ่งส่องสว่างแก่ประชา
ฮาเลลูยา
ฮา เล ลูยา ฮา เล ลูยา ฮา เล ลู ยา ฮา เล
ฮาเลลูยา
ฮา เล ลู ยา ฮา เล
เหตุเพราะสัมผัสความรักพระบิดา
พระบิดา ความรักยิ่งใหญ่รวมใจ ของเรา ความรักของพระเยซู อยู่เต็มหัวใจ ความรักซึ่งส่องสว่างและประชา
ฮาเลลูยา
ฮาเล ลูยา ฮาเล ลูยา
ฮาเลลูยา
ฮาเล ลูยา ฮาเล ลูยา
ฮาเลลูยา
ฮา ลูยา ฮาเล ลู
ฮาเลลูยา
ฮาเล ลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเล ลูยา
เอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาเอเมน ฮาเลลูยาเอเมน เราสัมผัสได้ถึงความรักของพระองค์ในเช้าวันนี้ ว่าพระเจ้าทรงรักเรา พระเจ้าทรงรักเรามากมาย แม้กระทั่งพระเจ้าทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ลงมาไถ่บาปเพื่อเราทั้งหลายพระเจ้าทรงรักเรา ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์และเรายังเป็นคนบาป แต่เราขอบพระคุณพระเจ้า ที่เรามีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะพระคุณอันนันต์ของพระเจ้า และความรักที่พระเจ้ามีต่อเรา เรารักพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงรักเราก่อน ในเช้าวันนี้นะคะ ก็อยากให้พี่น้องในที่ประชุม ที่จะใช้เวลานี้ที่เราจะบอกกับพระเจ้าเองเป็นการส่วนตัวว่าเรารักพระเจ้ามากแค่ไหน พี่น้องสามารถบอกกับพระเจ้าได้ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายรักพระบิดารักพระเจ้า โอ้ข้าแต่พระบิดา พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดพระองค์เจ้าข้า เวลานี้พระองค์เจ้า เราทั้งหลายอยากจะบอกเหลือเกินว่าเรารักพระองค์พระองค์เจ้าข้า เรารักพระองค์อย่างมากมายพระองค์เจ้า และเราขอบคุณในความรักของพระองค์ที่มีต่อเราที่เป็นคนบาปพระองค์เจ้าข้า เราขอบคุณในความรักของพระองค์ที่มีต่อเราที่พระเจ้าไม่ทรงถือโกรธเราไม่ทรงถือโทษเราพระองค์เจ้า แต่พระเจ้ายังทรงให้อภัยเราเสมอพระองค์เจ้า เราขอบคุณในที่รักวิเศษของพระองค์นี้พระองค์เจ้าที่พระเจ้าทรงมีรักวิเศษให้กับเรามอบความรักให้กับเราพระองค์เจ้าค่ะ แม้ว่า ในความเป็นมนุษย์เรามีพ่อแม่ในฝ่ายโลก และพ่อแม่ในฝ่ายโลกนั้น บางครั้งอาจจะทำให้ลูกเองนั้นมีความทุกข์ใจ มีความขมขื่นใจ เพราะความไม่เข้าใจกัน อาจจะมีปากเสียงและทะเลาะเบาะแว้งกัน และคนที่เป็นลูกรู้สึกว่ามีความชอกช้ำและทุกข์ในใจอย่างมาก แต่ขอมอบความทุกข์หรือความรู้สึกเหล่านี้ ที่ไม่มีสันติสุขให้เรามอบไว้กับพระเจ้า ให้มอบไว้กับพระเจ้าของเรา วางภาระเราลงไว้ให้กับพระเจ้า และในฐานะที่เราทุกคนเป็นพ่อแม่ในฝ่ายโลกนั้น จงรับและเรียนรู้ในความรักของพระเจ้าด้วยเช่นกัน ว่าพระเจ้ามีความรักให้กับเรายังไง เราจะเรียนรู้ในความรักที่พระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างให้กับเรา ไม่ใช่เป็นแบบอย่างเฉพาะความรักอย่างเดียวเท่านั้นแต่พระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราในทุกๆเรื่องในทุกๆด้าน ให้เราทุกคนที่จะเรียนรู้ความรักของพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกัน ให้บทเพลงที่เราจะร้องต่อไปนี้ เป็นบทเพลงที่เราจะสื่อถึงความหมาย ที่เราเองนั้นมีต่อพระเจ้าของเราในเช้าวันนี้ ให้เพลงนี้เป็นเพลงที่เราจะสื่อกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวของเรา และให้เรามีเสรีภาพในการที่เราจะสรรเสริญพระเจ้า ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า
ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า
และอยากจะรักพระองค์มากกว่า
และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ข้าอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตข้าต้องการ ขอได้รัก พระองค์
โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า
โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมั่นคง ยืนนาน รักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์
เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า
ข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมั่นคง ยืนนา
เพราะรักวิเศษเช่นนี้
น เพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมั่นคง ยืนนาน
เพราะรักวิเศษเช่นนี้
เพราะรักวิเศษเช่นนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงแต่รักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนรัก พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมั่นคง ยืนนาน
ให้โลกนี้ได้รู้จัก
ให้โลกนี้ได้รู้จัก และความรักที่คงมั่น รักแท้ใน พระองค์
สาธุการแด่พระนามของพระบิดาเจ้าในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะ เราสรรเสริญและยกย่องโมทนาแด่พระคุณของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเรายกย่องและสรรเสริญและเราถวายแด่พระเกียรติของพระเจ้า ขอพระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุด ขอการถวายเครื่องบูชาของเราในเช้าวันนี้ จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า และเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ เราจึงร่วมกัน อธิษฐานขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน